ผมอ่านมามาท่านเพิ่นเหมานะครับ ประมาณเก้าตัวสิบตัวนะครับนะ แปลนเลยมึงนี่ นะเพิ่นสิพาเพิ่นท่านมาเป็นเป็นชาลูเล่นะครับเพิ่นเพิ่นเอาไปนะครับเป็นชาลูเล่ตัวผู้นะครับนะ เอาพี่น้องนะครับอ่า ในห้างนะครับเขา กันทะลักเด้อพี่น้องเด้อมาเลเซียนะครับกัมพูชาแล้วก็เวียดนามนะครับเข้า ต่างชาตินะครับนะสามประเทศเขากันทะลักพี่น้องเอางัวเข้าได้เลยนะครับนะช่วงบ่าย ช่วงบ่ายพี่น้องงัวเข้าได้เลยนะครับเด้อนะ ในภาพยนตร์เพิ่นเหมางัวแบบไหนส่วนมากเป็นชาลูเล่นะครับชาลูเล่ได้ขายงัวเลี้ยงบ่ได้ขายเด้อพี่น้อง งัวเลี้ยงนี่เงียบกริบเลยนะครับนะงัวเลี้ยง ไม่ว่าจะเป็นแม่ลูกแม่สาวนี่เงียบมากนะครับนะ งัวเลี้ยงนี่เงียบมากนะครับ เลี้ยงงัวเนื้อนี่จังซี่นี่ขายดีนะครับนี่นี่นี่ ตัวละหมื่นเนี่ยตัวละไต่หมื่นนิดหน่อยก็ได้ ตัวผู้นะพี่น้องเด้อถูกเหมานะ ตัวผู้โอ้ตัวเมียก็มีตัว นี่ หาชาลูเล่นี่ครับพอได้ซื้อขายอยู่พี่น้องนะส่วนงัวงัวเลี้ยงนี่เงียบ นะแม่ลูกงัวสาวนี่เงียบ ครับจังโมงเลยเนี่ย โอ้เจ็ดโมงยี่สิบสี่นาทีนะครับ นายห้อยก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับหลังปีใหม่นะครับซื้อแบบใดก็ได้ให้อ้วนๆนะครับ หมายถึงงัว งัวไทยนะครับไทยกลางไทยใหญ่นะครับขอให้อ้วนนะครับนะ หลังปีใหม่นี่ขอให้อ้วนนายห้อยเพิ่น สิแล่นหางัวอ้วนไว้ง่ายเถอะไปนายห้อยจะวิ่งหางัวอ้วน ขายนะครับหลังปีใหม่เพราะมื้อนี้งัวอ้วนนี่ ยัง ขายดีนะครับเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ชะลูเล่ นะครับ เพราะเวียดนามเขาแต่เขาครึ่งหนึ่ง นี่เขาครึ่งหนึ่งยังซื้อร้อยตัวนะครับเดี๋ยว ผมนับเบิ่งคร่าวๆเก้าสิบนี่แหละครับเก้าสิบนะครับ นี่ยังเอาอ่าเอามาพอนหมดนะครับยังอยู่ในตลาดอยู่ นะครับ ก็ประมาณร้อยถึงร้อยยี่สิบนะครับนะดูทรงแล้ว อ้วนๆอ้วนๆนั่นสินะครับ
มันเป็นตะเลียงไงไหนเฮายังมา
อันนี้เป็นบรรยากาศภาพรวมนะครับ หาพี่น้องอยู่แยกกันช่างนะครับเอาวัวเข้าได้เลยนะครับช่วงบ่ายนี้นะครับเอาวัวเข้าได้เลย ผมถามให้เรียบร้อยเลยเด้อพี่น้องเด้อเวียดนามเข้ามาเลเซียเข้าแล้วก็กัมพูชาเข้านะครับ กัมพูชายังว่าเหนียงัวนะครับงัวมันนะครับสีแดงๆนะครับนะ เอางัวเข้าได้เลยนะครับเด้อ นะ ในห้างต่างชาติเข้าทุกชาตินะครับนะเข้าทุกชาตินะครับ แยกกันชั่งพี่น้องเอาเขาได้เลยนะครับนะมื้อนี้ผมถ่ายตอนต้นคลิปนะครับชาลูเล่นะครับตัวผู้ตัวเมียนะครับขายดีมากนะครับนะแล้วก็ได้ราคาดีกว่าอ่าบรามันอยู่นะครับ ส่วนงัวอ้วนนี่เข้าน้อยนะครับในห้างเข้าหลายนะครับมื้อนี้นะงัวอ้วนนี่ขาดตลาด นะยกเว้นนะครับยกเว้นบ่ได้ราคากันแล้วก็บ่ขายแค่นั้นเองนะครับนะ งัวอ้วนมีราคาทุกตัวนะครับนะถามนายฮ้อยให้แล้วเอามาสี่ห้าตัวก็ได้ขายหมดนะครับงัวอ้วน อ่ามองบรรยากาศจักนิดหน่อยเดี๋ยวผมจะพา อ่าไปแยกกันชั่งต่อนะครับเดี๋ยวพาไปแยกกันชั่งต่อแยกขายประมาณร้อยยี่สิบ เจ้าเดียวบ่ให้ เพื่อนมีคนให้หลายกว่านี้อยู่บ่ขายวันมาขายขายหกพัน
ขายหกพันหกว่าจะเอาเกียรฟันบรุษ
<laughs> ใหญ่
ขายหกพันหกเขาด่าอยู่บอกเขา
อ๋อพี่ดอกซื้อขายแหละเด้อ ประมาณเมตรยี่สิบ โอ้ฮอดเมตรสิบนี่แหละแม่ขายล่ะซื้อนะครับ สาวนะครับนะหมื่นนะครับนะเพิ่งให้ซื้อราคาประมาณนี้นะครับ อ๋อแม่ลูกก็มีเลยพี่น้องนะผมบ่ได้ทายมื้อนี้ร้อยเลี้ยงเขาแตกตื่นอยู่เนี่ยครับเขามานับร้อยนะครับร้อยเลี้ยงนี่นับร้อยนะครับเขามา ตัวนี้ก็ร้อยสามสิบ หนึ่งหมื่นบาทนะครับพ่อเลี้ยง นะ อืมร้อยเลี้ยงนะ โอ้สาวงั้นมาจากไทยมาจากไทยเนี่ยเกาะมาจากอำเภอใดเกาะ
ศิลาลาด
โอ้โอ้ทางไปพนมไพรพุ่นครับ อ่าแยกขายรถไถ แถวบ้านขี้กิ้งบ้านหยังพุ่นเนาะ
แมนแมน น้องประดงน้อง
โอ้โอ้โอ้น้องมาดองที่เขาล่องปลาน่ะบ่
จ้า
โอ้ บ้านน่ะเขาลงปลาเขาเก็บบัตรลงปลาดีดีเด้พี่น้องวันด้านน้องบัดดง โอ้เขาเศร้าบ่ใหญ่
นี่แหละลงมีหน้านี่ล่ะสิลง
โอ้ โอ้เดือนมีนาพี่น้องเดือนมีนาเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิไปแล้วมีโอกาส มีโอกาสผมสิไปบันดาลหนองบัดดง อ่าหมื่นหนึ่งร้อยเลี้ยงเฮาเขาซื้อนะครับ อ่าร้อยสามสิบนะครับ อายุประมาณสิบสามสิบสี่เดือนหลังเงี้ยนะครับ ร้อยเลี้ยงเฮากับเขาอยู่มาจากบันดาลหนองบัดดงนะครับนะแม่ลูกตัวนี้นะครับอ่าใหญ่มาจาก อำเภอเมืองนะครับบ้านหนองแวงครับมันซื้อแม่ลูกนะครับ โหร้อยเลี้ยงเขามาหลายนะครับแตกตื่นเนี่ยครับเด้อนะ พอมีการซื้อขายในห้อยกับพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับหลังปีใหม่นะครับ หลังปีใหม่ซื้ออย่างใดก็ให้อ้วนเป็นว่าสันพี่น้องเด้อนี่คือคำพูด ของ ในห้อยนะครับซื้อแบบใดก็ได้ให้อ้วน ร้อยเลี้ยงเขามาซื้อแม่ลูกอืม เขาก็ตีเป็นแม่ลูกแหละพี่น้องเด้อ นี่ มาจากอำเภอเมืองนะครับบ้านหนองแวงผมได้สอบถามแล้วอ่าชุดนี้ อำเภอเมืองบ้านหนองแวง
ไปบ่ไปมึงบ่ไป
ก็อยู่สองเนี่ยว่านี่ อ่าไป แล้วเลี้ยงเขาซื้อ พอสมควรนะพี่น้องเด้อ สาวน้อยนะครับเบิ่งนะครับจะมีการซื้อขายบ่นะครับร้อยสามสิบสองนะครับเด้อ บรรยากาศนะครับผมอยู่ด้านทิศตะวัน อ่าตกนะครับทิศตะวันอุ้ย อยู่ด้านทิศตะวันตกของตลาดนะพี่น้อง อ่าร้อยเลี้ยงกับเขาว่าลาอยู่ เสร็จจากนี้ก็จะเดินทางไปนะครับอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับนะ อืม เมืองเพิ่นให้ราคาบ่ บรรยากาศเนี่ย <laughs> พี่น้อง แน่หอยเพิ่นขอกันเป็นต่อเป็นเล่มนะครับ ให้เขาให้ อ่าได้
ตัวนี้จักบาทตัวนี้
หมื่นหกนะครับบอกง่ายคือประมาณหมื่นห้าถึงหมื่นหกนะครับโคมนี่แม่ลูกลูกแม่นี่ครับแม่สูงร้อยสี่สิบห้า งัวร้อยเลี้ยงนี่ขายยากนะครับขายยากเพราะชาวบ้านเขาผมเห็นมาถือกับมีแต่ หมื่นหนึ่งนะครับงัวสาวน้อยหมื่นหนึ่งสินะครับนะงัวงัวแม่ลูกนี่ก็ ขายยาก นอกจากสิอ้วนๆนะครับเนาะขันอ้วนๆนี่ก็สิพอมีราคาพอได้ซื้อขาย ตัวนี้ในห้องไว้หมื่นเก้า หมื่นเก้าได้เขาก็ให้อยู่นะครับเขาให้อยู่ นะเพราะสีสีแดง อืมอืม ไงเราว่างอนสดไงเราว่าอ่ะ งูหันเป็นในห้อยนะครับเพิ่นขอกันไปต่อไปเล่มนะครับมันก็เลยให้มันก็เลยต่ำในอย่างน้อยราคานะครับแต่เป็นร้อยเลี้ยงเพิ่นก็สิให้ราคาดีกว่านี้อยู่ดอก นะ นี่ก็ว่าตาม อ่าความจริงนะครับในตลาดนะครับ เป็นงัวร้อยเลี้ยง เลยพาชมนะครับเวียดให้ตัวละเท่าไหร่ โอ้โอ้ยตัวละสองหมื่นสี่ อยากได้ตัวละสองหมื่นหกพันห้านะครับนะ สรุปให้เลย ต่อตัวนะครับสองตัวเดี๋ยวใช้เบื้องท้ายส่วนสูงร้อยสี่สิบห้านะครับ เด้อ อืม โอ้เขาให้ตัวละสองสี่เลยพี่น้องเด้อเนี่ย ร้อยสี่สิบห้าถึงร้อยห้าสิบนะครับนะ เขาให้ตัวละสองหมื่นสี่พันบาทโอ้ อ๋อได้อยู่พอได้อยู่ เดี๋ยวใช้เบื้องท้าย เป็นงัวงัวมันนะครับงัวสามสี่ปีห้าปีเนี่ยนะครับสมบัติติดนะครับอาจจะเคยมีลูกมาแล้วนะครับตัวแรกตัวสองสมบัติติดประมาณนี้
เดียวกันนั่นแหละ
นั่น บรรยากาศโอ้ ได้สองหมื่นสี่ตรงนี้
มีญาติเขาเอารถเกี่ยวมาเกี่ยวข้าว
โอ้
มาเกี่ยวข้าว
ราคาอ่อนลงเออ คันไหนตัวละสองหมื่นสี่ราคาอ่อนลง แต่ได้ขายนะครับงัวอ้วนได้ขาย นะ
เอาไว้ก่อนเนาะ
อ่าประมาณนี้เดี๋ยวจะพาเบิ่งหลายๆตัว อ๋อ ขึ้นแล้วพี่น้องนะขึ้นแล้ว อ่าเพิ่นเพิ่นซื้อขายกันแล้วนี่โอ้แดด พาเบิ่งตัวนี้บัดนี้มา
อันบ้านด้วยดอ
โอ้ย ตัวนี้สองหมื่นหกพัน สองหมื่นแปดสองหมื่นแปดเขาให้ตัวละสองหมื่นแปดนะครับ ยังไม่ในราคากันนะครับร้อยสี่สิบห้านะครับ นะเมืองไทย ตัวละสองหมื่นแปดนะ เนี่ย
บัดย่ำขายบัดไปขาย
สองหมื่นแปดเขาให้นะพี่น้องเด้อหน้าเวียดให้ ดีนะครับที่มีเวียดเขานะครับถ้าเวียดว่าเขาบ่มีคนซื้อนะครับงัวอ้วนงัวมัน นะบอกเลย คนไทยก็บ่ซื้อได้พี่น้องคนไทยเป็นซื้อเคียงกับบ่ได้ซื้องัวร้อยสูงนะ แต่ราคาก็จะต่ำนะ แต่ก็ถือถือลงเนาะถือลงสองสามนัดล่ะ ราคาต่ำลง สองหกสองแปด พี่น้อง นี่สองตัว น้องอ้วนเพราะได้ซื้อขายนะครับเด้อนะ น้องอ้วนอืม เบิ่งมันจบเท่าไหร่ประมาณนะครับเดี๋ยวผมขึ้นไปตรงซื้อให้ อืม
ไม่ต้องมาเอาเจ็ดพันนั่น เจ็ดพันนี่ขอลูกเขาไม่ขายมาบอกเขาบอกเขาไม่ขายแต่พ่อนี่พูดแล้วพ่อขาย ใจเงิน ใจกับแม่มา
พี่น้องผมเบิ่งอยู่ ประมาณนั่นแหละครับประมาณที่ผมบอกล่ะเออ อืม อ๋อชุดนี้ออกไปแล้วสอง โอ้ยเวียดนามเหมาเนี่ยพี่น้องเหมาเนี่ย เนี่ย ตัวละสองหก โมเมอ๋อสองแปดสองแปดพี่น้องสองแปดนะสองแปด อืมเบิ่งว่าสองแปดกันอ่าประมาณนี้ มาอีกตัวนี้ตัวหนึ่ง ห้านะครับสูงร้อยสี่สิบสอง นะครับ เจ้าของงัวอยากได้สามหมื่นเจ็ด ว่าผูว่าผูเขาจะเมืองความแก่แล้วมันนี่พี่น้อง ต้องห้าปีขึ้นไปนะครับนะห้าปีขึ้นไป จังสิได้ อ่าราคาเลย สามหมื่นห้าผมว่า อืม เอาเมืองไทยนิดนึงเมืองไทยนิดนึง นะ สามห้าเอางัวเด้องัวเด้อโอ้บ่ทนได้หลบหลีกนะพี่น้องเนาะคึกคักดีนะครับมื้อนี้ อ่าความด้านนี้นะครับบ่ขาย สามหมื่นห้านะครับเมื่อกี้ ให้เบิ่งแล้วสามสิบห้า นี่นะครับเวียดนะคนนี้ให้คนใส่หมวกนะครับให้ สามหมื่นห้านะครับ บรรยากาศซื้อขายผมอยู่ด้านหลัง โอ้ โอ้เอาสามแปดเอาสามแปด อืม ใช่ สามหมื่นห้าให้นะ อ่าบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปข้างในนะนะครับเด้อ อืม พี่น้องกูฟังอยู่นะครับเพิ่น เพิ่นขึ้นให้บ่นะครับ โอ้จะฟังว่าถ้าบ่ได้สามหมื่นแปดบ่ขายนะครับบ่ขายเลยนะครับอืม
ขายมันขายไม่ได้ โอ้เจ็ดพันขายไม่ได้
โอ้ให้สามหมื่นเจ็ด
โอ้แบ่งกันขายไม่ได้เขาแปดพัน มันขาดทุนวันละสองพันซื้อสี่หมื่น
แบ่งกันเลย
โอ้แบ่งกันห้าร้อยมันขายไม่ได้หรอก
คุณเป็นกระต้องเจ็ดพันมิตรแล้วพอเลยเขาก็เติมห้าร้อยแล้วเนี่ย ตัวใหญ่แม่นะตัวหมูเนี่ย
อืม
ขาดทุนเยอะเลย
หากันอยู่พันหนึ่ง
มันขาดทุนถ้าได้กำไรไม่ยากหรอก
โอ้ร้อยเลี้ยงแตกตื่นนะครับมื้อนี้ นับร้อยนะครับเข้ามานะครับ ไม่เคยเห็นบรรยากาศแบบนี้นานแล้วนะครับบรรยากาศแบบนี้ผมมาเห็นนานแล้วชุดนี้กะเนี่ยหนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับชุดนี้ก็แปดแล้ว อีกอีกเยอะนะครับข้างผมไม่ได้ถ่ายนะครับนะโอ้หลายเขามาหลายเขามาซื้อได้พี่น้องไม่ได้เขามา มาเบิ่งราคามาสืบราคาได้มาซื้อนะครับมาซื้อนะผมเห็นมาจากอ่าอำเภอเมืองกับสองตัวนะครับ นะ ตัวนี้เพิ่นมาซื้องัว สนใจงัวผูนะครับนะเพิ่นอาจเอาเอาไปขุนเอาไปเลี้ยงก่อน เนี่ย อ่า นี่คือบรรยากาศนะครับท้ายสนามนะครับท้ายสนาม อ่าพี่น้องอยู่แยกกันช่างก็เอางัวเข้าได้เลยนะพี่น้องเด้อเอางัวเข้าได้เลยนะครับ มาเลเซียกัมพูชาเวียดนามเข้าหมดนะครับเข้าเต็ม อ่า นะครับสรุปให้นะครับผมเข้าตลาดแยกส้มป่อยนะครับนาวันศุกร์นะครับที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับซึ่งตลาดส้มป่อยนี่ไม่หยุดนะครับนะ ตลาดส้มป่อยไม่หยุดนะครับมาเปิด วันศุกร์วันจันทร์นะครับนะวันศุกร์มือหลักนะครับวันจันทร์มือเสริมนะครับปีใหม่ไม่ไม่ได้หยุดนะครับเด้อตลาดนี่เพิ่นบ่ได้หยุดนะครับแต่ไหนแต่ไรมาล่ะนะครับนะ ทำงานมาหลายปีนะครับ อ่าส่วนตลาด ตลาดวารินนี่นะครับนายฮ้อยบอกว่าวันอาทิตย์นี่เป็นวันสุดท้ายนะครับอาทิตย์ที่ยี่สิบเก้านะครับนะ ส่วนวันพุธวันที่เท่าไหร่ล่ะ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดวันพุธวันที่หนึ่งบ่นะครับนะหยุดนะครับนะวันพุธที่หนึ่งนี้หยุดนะครับสำหรับอำเภอวารินชำราบนะครับนี่สรุปให้ ส่วนแยกการช่างนะครับพรุ่งนี้นะครับเปิดนะครับนะยี่สิบแปด นะวันเสาร์ อ่าบ๊ายบายนี่ก็เข้าแล้วครับนะบ่ายวันที่ยี่สิบเจ็ดนี่ก็เข้าแล้วนะครับนะแล้วก็ซื้อขายกันถึง <coughs> ขออภัยครับ ถึงวันที่ยี่สิบแปดนะครับวันเสาร์นะถึงเที่ยงพุ่นละนะครับ มาเลเซียเข้านะครับเวียดนามเข้านะครับกัมพูชาเข้านะครับนะ งัวอ้วนเหนียวเข้าได้เลยพี่น้องนะครับนายฮ้อยพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับ ซื้อยังไงก็ได้ขอให้อ้วนนะครับ เป็นงัวไทยนะครับไทยกลางไทยใหญ่งัวบรามันมูนี่ชาลุเล่ในหมด ยิ่งชาลุเล่อ้วนยิ่งขายดีนะครับนะราคาดีกว่าบรามันนะครับ อ่าเอาวัวเข้าได้เลยนะครับนะช่วงบ่ายนะครับบ่ายสองบ่ายสามเอาเข้าได้เลยพี่น้องนะครับตลาดแยกกันช่างนะครับเอาเข้าได้เลยนะครับนะ พี่น้องเอาเข้าได้เลยนะครับ สำหรับพี่น้องอยู่ทางโซนทางอำเภอกันทรลักษ์นะครับนะเอาเข้าได้เลย ในห้างเขาเต็มนะครับสามจังหวัดมาเลเซียเวียดนามกัมพูชานะครับเนี่ยเพิ่นซื้ออยู่ส้มป่อยนี่ ร้อยถึงร้อยยี่สิบตัวนะครับ ซื้อเยอะมากนะครับนะ สำหรับ เวียดนามนะครับซื้อเยอะมากนะครับ มาแค่ครึ่งเดียวแต่ซื้อเยอะมากนะครับเวียดนามมาครึ่งเดียวแต่ซื้อเยอะมากนะครับ นะแล้วก็ในนามคนทำคลิปก็ขอขอบคุณนะครับนะเพิ่นอาจจะ เขามารับชมหรือบ่ได้รับชมนะครับ และก็ขอขอบคุณนะครับที่เขามานะครับซื้อวัวประเทศไทยนะครับเพราะว่าลูกงัวร้อยหมื่นเอ่อสองหมื่นกว่าขึ้นไปนี่ถ้าเวียดนามบ่ซื้อคนไทยบ่ซื้อนะครับนะคนไทยบ่ได้ซื้องัว อ้วนสองหมื่นขึ้นนะครับ เขียงเนื้อซื้อแค่หมื่นกว่าบาทนะครับนะเขียงเนื้อซื้อแค่หมื่นกว่าบาท นะครับแล้วก็ในห้างเพชรบุรีก็ซื้อแค่หมื่นกว่านะครับหมื่นถึงหมื่นสามนะครับมาเลเซียหมื่นถึงหมื่นสามนะครับ ส่วนกัมพูชานี่ซื้อ สองหมื่นขึ้นถึงสี่ห้าหมื่นกันครับแต่บ่ได้ซื้อเยอะนะครับนะซื้อแค่สิบยี่สิบตัวบ่เกินนี้นะครับนะงัวสีแดงๆมันก็เลือกเอา อ่าบ่คือเวียดเวียดนี่ซื้อครับขอให้อ้วนนะครับซื้อทุก สายพันธุ์นะพี่น้องนะก็ขอขอบคุณนะครับชาวเวียดนามนะครับที่เขามาซื้อวัวคนไทยนะครับเพราะวัวคนไทยเยอะนะครับ เนี่ย นี่บรรยากาศเนี่ยครับผมถ่ายเบิ่งนี่ครับเวียดนามซื้อนะครับนะ อ่านี่ก็ถ่ายๆคลิปแล้วก็ เดี๋ยวผมจะเข้านะครับ เข้าแยกการช่างนะครับ เนี่ยผมก็จะเดินทางนะรถคลิปเสร็จนะครับสี่โมงเช้าก็เดินทางไปฮอดก็ประมาณเที่ยงนะครับนะผมก็ค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ งานผมก็เข้าแยกการช่างกันทรลักษ์นะครับ อีกหนึ่งนัดนะครับ ผมก็จะพักก็จะเข้าอีกที่ก็จะเป็นอาทิตย์หน้านะครับมัน อ่าวันที่หนึ่งวันพุธบ่วันที่สองพฤหัส ประมาณวันที่สามนะน่าจะเข้านะครับนะ สามน่าจะเข้าส้มป่อยแล้วล่ะนะครับนะ สี่ก็แยกกันช่างแล้วล่ะนะครับนะ แม่นบ่ อ่าค่ะข้อมูลผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับนะ ประมาณศุกร์เสาร์หน้านะครับนะน่าจะเข้าเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า อ่าสามเอ็ดหนึ่งนี่ตรงกับช่วงกลางๆสัปดาห์ช่วงผมหยุดอยู่แล้วนะครับนะ ผมก็จะเข้าพฤหัสศุกร์เหมือนเดิมเอ้ย ศุกร์เสาร์เหมือนเดิมนะครับนะสำหรับตลาด อ่าจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ผมเข้าแน่นอนนะครับ เพื่อจะเบิ่งราคาเพื่อจะเบิ่งบรรยากาศนะครับ เออ ว่ารอยใดมีการซื้อขายนะครับงัวอ้วนเด้อพี่น้องเด้องัวอ้วนครับงัวอ้วนนะครับ งัวอ้วนมาแห้งนะครับนะขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดี ครับ